ไปถามพี่ๆนักวิเคราะห์ดูมองภาพตลาดอย่างไรไปพูดคุยกับพี่สุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการฝ่าย media marketing บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่สุเชษฐ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับผมสวัสดีครับโดยปริมาณการซื้อขาย มันอยู่ 44,000 ล้านนะฮะก็ เข้าใจว่าตัวตลาดโดยภาพใหญ่ทั้งหมดเนี่ยนะมันคงเป็นสภาพของตลาดที่เกิด เริ่มมีคือปริมาณการซื้อขายไม่ได้มากนะฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยตัวตลาดในเอเชียเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นคือวันนี้วันหยุดเยอะนะ
ครับ
ครับ
วันหยุดอะไรนั้น
ช่วง Golden Week Golden Week ใช่ไหมครับ
ตรุษ จีน นะ ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นลักษณะของการจับตาดูขณะนี้เนี่ยตลาดหุ้นในยุโรปนะฮะใน DAX เองบวกไป 42 จุดในตัว อะไรฝรั่งเศสนะบวกไป 24 ในตัวลอนดอนบวก 28 แล้วก็ตัวอิตาลีบวก 167 ตลาดส่วนในตัวเอเธนในตัวโปรตุเกสอะไรพวกนี้ติดลบนะฮะในขณะเดียวกันในขณะนี้เนี่ยดาวโจนส์ล่วงหน้าบวกมา 187 จุด นะครับแล้วก็ตัว NASDAQ บวกมา 87 จุดใน S&P บวก 28 จุด ในขณะที่ราคาทองคำ ขณะนี้ราคาทองคำเนี่ยติดลบนะฮะแต่ยังยืนอยู่ที่ 5,000 กับ 10 เหรียญ นะครับแล้วก็ตัวราคาน้ำมัน ทั้งเบนซ์เองทั้ง WTI เองเนี่ยเป็นลักษณะอ่อนตัวหมด นะครับเบนซ์ลงไปเล่นที่ระดับ 67 เหรียญละจาก 70 เหรียญลงไปที่ 67 เหรียญแล้วก็ WTI จาก 65 เหรียญลงไป 12 เหรียญ บิตคอย ขณะนี้บิตคอยเล่นอยู่ที่ 68,850 นะฮะขึ้นมา 15 เหรียญ
ครับ
ภาพที่ผมบอกตลาดทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะว่าเพื่อจะบอกว่าสภาพตลาดณปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นในอุตสาหกรรมของน้ำมันก็ระมัดระวังหน่อยเพราะลงแรง ต้องยอมรับว่าลงแรงจริงนะฮะจาก 70 เหรียญลง 67 เหรียญในวันเดียวเนี่ย นะครับหรือ จากตัว WTI 65 เหรียญลง 62 เหรียญเนี่ยเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมที่มีลักษณะอ่อนตัว ในขณะที่ตัว โลหะไม่ว่าจะเป็นพาลาเดียมแพลตินัม silver นะครับหรือในตัวของถ่านหิน ต่างๆเป็นลักษณะอ่อนตัวตามตัวของทองที่มีลักษณะของการอ่อนตัวลงรวมถึง silver ด้วยนะ
ครับ
บิตคอยเองก็เป็นลักษณะของการแกว่งตัวแคบๆเพราะนั้น มันเหมือนกับตลาด ไม่ค่อยสบายใจในตลาดต่างประเทศทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นพอกลับมาที่ตลาดหุ้นไทยก็โอเคปริมาณการซื้อขายอาจจะมีอยู่บ้างแต่อาจจะไม่ได้หนาแน่นมากนักวันนี้ถ้าปิดที่ 50,000 ได้ก็ถือว่าเก่ง นะแล้วก็ดัชนีตอนนี้อยู่ที่
ครับ
1438 ทาง ASL เนี่ยออกงานตั้งแต่เช้าเย็นๆเนี่ยนะฮะออกงานว่าแนวต้านเนี่ยให้วางไว้ที่ระดับ 1450 นะงาน research หลายวันที่ผ่านมาออกงานที่ 1460 เนี่ยยังไม่ผ่านเลยนะแล้วก็ SET Index ก็พยายามนะแต่มันเหมือนกับ ราคาหุ้นในแต่ละ sector นะฮะในแต่ละ sector ที่เป็นราคาหุ้นอยู่เนี่ย มันเป็นราคาหุ้นที่ค่อนข้างที่จะเต็ม KBank เองเนี่ยข่าวของทาง คนที่เข้ามาถือหุ้นเนี่ยมันอาจจะทำให้วันนี้เนี่ยขึ้นมาถึง4บาทแต่ก็ยังติดอยู่ที่ระดับ200นะยังไม่สามารถผ่านได้ในขณะที่กราฟเองเนี่ยระดับราคา60บาทก็เป็นระดับราคาที่ตามเป้าหมายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ไอตัว DELTA ออกผลงานมาก็โอเคนะฮะบาท99ตังค์ก็ประมาณ2บาทเนี่ยนะฮะเล่นด้วย PE 100ถ้าเป็น130เท่าก็260ถ้าเป็น120เท่าก็240ตอนนี้เล่นที่ประมาณ110เท่านะฮะ
ครับ
อืม
ประมาณ220เนี่ยนะแต่ก็ยังยืนอยู่ตรงนี้อยู่นะฮะ ผมเข้าใจว่า DELTA นะปีนี้ถ้าเล่นตาม การ forecast ตรงนี้เนี่ยนะฮะไปถึงในปีหน้าแล้วเนี่ย ตัวระดับราคาคงจะมีเป้าหมาย250เป็นเป้าหมายยืน
อืมอืม
นะฮะ คงจะเป็นลักษณะการแกว่ง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวใหญ่ไม่ว่าจะเป็นในตัว Advance เองนะครับมีข้อดีอย่างหนึ่งในแง่ของตัว Advance ในแง่ Delta นะครับมันมีข้อดีในแง่ของวันที่26กพ.เนี่ยมันจะปิด X จ่าย dividend นะโดยที่
ครับ
Delta เนี่ยจ่ายเท่าไหร่ 0.60 นะ5-60 ตังค์นะฮะเพราะนั้นก็ลองดูฮะในแง่ของตัวหุ้นของเธอ ASL วันนี้เอามาตัวหนึ่งก็คือตัวของเนอร์ นะฮะ NER เนอร์เป็นยางนะฮะ
อืม โอ
ถามว่าเนอร์กับส
้ STA
ีตังต่างกันตรงไหน สีตังเนี่ยไม่ไปไหนเลยนะฮะแต่เนอร์นี่โอ้โห นะฮะขยับแต่สีตังก็โอเคนะขึ้นมาที่ระดับราคาจาก13บาทขึ้นมา14บาท40ละ ส่วนเนอร์เนี่ยจากระดับราคาประมาณ4บาทกว่าๆเนี่ยขึ้นมา5บาทกว่าแล้วนะเป้าหมายนะเขาก็วางเป้าหมายไว้5บาท40แต่ตัวเนอร์เนี่ยถ้าเราไปดูเนอร์จริงๆแล้วเนี่ยระดับราคาหุ้นของตัวเนอร์เนี่ยถ้าเป็นระดับ week นะฮะเป็นระดับ week เนี่ยเราจะพบว่าตัวเนอร์เนี่ยมีระดับราคาเคยสูงสุดอยู่ที่ระดับราคาประมาณ5บาท50สตางค์ณปีที่แล้วนะฮะปีนู้นนะณปี54ไอ้24นะฮะ ในเดือนประมาณเดือน กันยายนนะฮะประมาณเดือนกันยายนระดับราคาเคยวิ่งขึ้นไปถึงระดับราคาเอาเป็นว่าระดับราคาสูงแล้วกัน5บาท50สตางค์ถ้าระดับราคาสูงสุดเนี่ยเคยเล่นไปอยู่ที่ระดับราคา5บาท65สตางค์
อืม
ถามว่ามีโอกาสไหมก็มีโอกาสเหมือนกันนะตัวเนอนะครับแล้วเนอการขึ้นของเนอเนี่ยสังเกตไหมฮะลักษณะของเนอที่ขึ้นเนี่ยมันขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะมันขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยมันเป็น pattern ในทิศทางขาขึ้นไปละ
อ่าทำ
นะในขณะที่ตัวศรีตรังนะครับตัวยางในแง่ของตัวศรีตรังเนี่ยนะครับลักษณะของการแกว่งตัวของระดับราคาของตัวศรีตรังเนี่ยยังไม่สามารถทะลุผ่านระดับ 14 บาท 15 บาทได้เอาเป็นว่า 15 บาทแล้วกัน
อืมอืมอืม
นะโดยที่ slow sto ของตัวเนอร์เนี่ย
อืมอืม
ของตัวศรีตรังเนี่ย slow sto อยู่ระดับ 80 กว่าตัวเนอร์ก็อยู่ที่ระดับ 82 เพราะนั้น ทั้งเนอร์ทั้งศรีตรัง มีลักษณะการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยนะฮะ ใครที่เข้าไปก็อย่าเข้าไปสุดตัวนะฮะผมว่าตอนนี้เนี่ยระดับราคาหุ้นหลายๆตัว มันเต็มที่ของมันแล้วนะฮะมันเต็มที่มัน มีข้ออันหนึ่ง ผมอ่านข่าวเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีงานวิเคราะห์หลายงานมาก บอกให้ไปซื้อหุ้นพวกลักษณะ อะไรนะที่ยังไม่ขึ้นเลยนะแล้วก็มันน่าจะเป็นลักษณะการขึ้นผมยกตัวอย่างทีมงานขึ้น BTS ให้ผมที
BTS ครับ
ในแง่ของ BTS เนี่ยผมแอนตี้มากเลยนะ
อืม
คุณอาจจะลากขึ้นไปได้นะแต่ผลการงานที่ออกมาใน
ฮ่าฮ่า
BTS เนี่ยมันแย่
อืม
อืม
นะเพราะฉะนั้นคุณจะให้ไอ้ลักษณะที่มันไปแบบกลับไปที่เดิมอย่างนั้นเนี่ยบางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะระมัดระวังหน่อยแล้วกันเพราะข่าวมันออกมาตามสื่อแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม
อ่านสื่อแล้วเนี่ยขอให้กลับไปดูหุ้นที่มีผลการงานสักหน่อยนึง นะ อย่าดูเพียงแค่ว่าระดับราคาหุ้นเป็นลักษณะของการต่ำแล้วมันจะกลับขึ้นไปมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะโดย nature มันไม่ได้เป็นแบบนั้น
อืม
โดย nature มันอาจ จะปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นได้คุณอาจจะเล่นได้ก็ตามแต่อย่าเล่นแบบสุดตัวนะฮะแล้วหุ้นตัวเล็กๆก็มันแน่นอนฮะ มันลงไปข้างล่างแล้วมันก็คงจะมีการกลับขึ้นมาแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะเดินหน้าได้อย่างต่อเนื่องแล้วจะทำยังไงอะกับหุ้นตอนนี้ที่มันเต็มอย่างเงี้ยก็คงจะต้องดูขณะนี้ผมว่า สิ่งที่กำลังรอมีอยู่2เรื่องเรื่องแรกคือเรื่องในตลาดในต่างประเทศทั้งหมดนะว่าเฟดจะทำยังไงจะลดอัตราดอกเบี้ยจะทำยังไงกับอัตราดอกเบี้ยจะทำยังไงกับ การภาษีที่จะมาอะไรกันแล้วแต่นั่นคือเรื่องของต่างประเทศทั้งหมดนะเรื่องในเอเชียไม่ค่อยมีอะไรนะฮะแม้ว่าจีนกับทางไต้หวันจะมีเยอะๆๆกันบ้างก็ไม่มีอะไรในยุโรปเอง ตัวเลขเศรษฐกิจในเยอรมันก็ไม่ค่อยดีนักแต่ก็โอเคยังเดินหน้าได้อยู่เพราะนั้นในต่างประเทศผมไม่ได้เป็นกังวลนะครับมันในด้านของราคาทองในด้านของราคาน้ำมันผมว่าเป็นเรื่องแพทเทิร์นธรรมดา
ครับ
ส่วนในบ้านเราเนี่ยมันมีเรื่องเกี่ยวข้องกับตกลง เขาจะรวมตัวกันใครจะรวมกันและจะรวมได้ไหมหรือจะต้องเลือกตั้งใหม่หรือจะต้องอะไรเนี่ย
อืม
อันนี้มันเป็นสิ่งที่มันกดดันตลาดอยู่โดยปริมาณการซื้อขาย นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แต่ก็มาได้ในระดับหนึ่งแล้ว
อืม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 
ผมก็ยังเหมือนงาน research ของทางบริษัทอยู่นะฮะยังเชื่อว่าระดับ 1,500 จุดเพียงแต่ว่าจะจุดประกายเมื่อไหร่เรื่องต่างๆจะมีอะไรจุดประกายหรือเปล่าคงต้องใช้ระยะเวลาทิ้งไว้ประมาณ1สัปดาห์ สาเหตุที่เป็น1สัปดาห์เพราะว่าให้ผ่านมาวาเลนไทน์ให้ผ่านตรุษจีนไปให้เรียบร้อยก่อนนะใน1สัปดาห์นี้แล้วทุกอย่างคงจะกลับเข้ามาพื้นฐาน ดูจากตลาดในฮ่องกงดูจากตลาดในจีนนะอย่างที่ผมเคยกลับเรียนนะว่าตลาดในต่างๆเนี่ย เป็นลักษณะของ เขาขึ้นกันหมดแล้วนะฮะคราวนี้เพียงว่าเราจะขึ้นไปเมื่อไหร่ตัวเลขเศรษฐกิจของ GDP ของเราออกมาก็ ธนาคารก็ประกาศแล้วว่าโอเคในระดับหนึ่งค่อนข้างดีนะฮะก็คงจะต้องตามต่อกลยุทธ์ของผม ยังคงโฮอยู่นะฮะแล้วก็โฮในหุ้นตัวใหญ่ในแง่ของการรับ dividend ผมจะรับ dividend ในตัวของผมคิดว่าผมจะรับ dividend ในตัวของ Advance
ครับ
ในตัวของ Delta นะฮะและระดับราคามันคงยืนแต่จะซื้อนะราคานี้คงลำบากนะฮะก็คงต้องไปหาหุ้น
อื ม
แบงก์ก็เต็มแล้วฮะแบงก์ก็เต็มราคาเต็มแบงก์จะไปกรุงไทยจะไปมากกว่านี้ก็เหนื่อย นะฮะมันก็เต็ม หุ้นมีหุ้นกลุ่มโรงพยาบาล
ครับ
ครับ
นะพระรามเก้าดูจะโดดเด่นมากกว่าตัว BDMS
อืม มาแรงมากครับครับ
นะพระรามเก้าดูจะโดดเด่นเพราะเนี่ยดูพระรามเก้ายังว่างอีกเยอะมากเลย
ครับ
นะระดับราคายังว่างแล้วก็โดย sentiment ของตัว ทั้งตัว BDMS เองทั้งตัว บำรุงราษฎร์เองที่ช่วยทำให้ระดับราคาสูงขึ้นนะแบงค์เต็มหมดแล้วนะฮะเพราะนั้นใครที่มีแบงค์อยู่ก็ถือไปแล้วก็อย่าเพิ่งเพิ่มน้ำหนักแบงค์ไปเพิ่มน้ำหนักในตัวของ จะเพิ่มอะไรดีนะมันก็จะมีกลุ่มที่ จะรองรับ การมาของจีนนะ AOT BA Centel เอราวัณ นะฮะก็คงจะเป็นลักษณะของการท่องเที่ยวผมยังตามอยู่ขณะนี้กำลังไล่งบอยู่ฮะงบที่ออกมารอบนี้ก็ถือว่าไล่หลายๆตัวนะฮะก็โอเคก็พอใช้ได้นะงบปีก็นะฮะกลุ่มแบงก์ดีกลุ่ม leasing
อืม
มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ยังleasing ขึ้นมาก็เป็นตัว MTC ที่เป็น lead แต่ยังไม่สามารถผ่านระดับ40บาทได้
ครับ
นะตัวสวัสด์อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากนะสวัสด์เนี่ยแต่สวัสด์นี่ยังไม่ผ่าน30บาทเลยนะ
อื
อยากเห็นสวัสด์ที่ระดับราคา35บาท40บาทแล้วก็หุ้นในกลุ่มพาณิชย์เอง
ม
ทั้ง CPO ทั้ง Com7 หุ้นเด่นในกลุ่มพาณิชย์เนี่ยตกใจเหมือนกันนะที่ผมเห็นเมกาขึ้นระดับเนี้ย เมกาขึ้นเยอะมากนะขึ้นเยอะมากนะเมกาขึ้นแบบ นะถอนในใจแต่หุ้นเบอร์รี่ยูเกอร์ก็ค่อยๆขยับเหมือนกันแต่
อืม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 
ผมคิดว่าเบอร์รี่ยูเกอร์ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาจะไปลงทุนในต่างประเทศในเวียดนามใช่ไหมฮะในเวียดนามแล้วก็โอเคตัวนี้แหละนะก็โอเคแต่ระดับราคาหุ้นก็ขึ้นมาถึงระดับหนึ่งแล้วเพราะนั้นภาพของตลาด ผมยัง ผมกลัวประเด็นอย่างเดียวกลัวประเด็นการขณะนี้ประเด็นที่จะต้องตามหลังจากปิดตลาดคือหนึ่ง ประเด็น foreign คิดยังไงกับตลาดหุ้นไทย นะมันมีข่าวจาก ผมไม่แน่ใจว่าเป็นบูมเบิร์กหรือ Yahoo Finance นะฮะผมอ่านแล้วไม่รู้ว่าผมลืมไปว่ามันมาข่าวจากไหนในสถานการณ์ที่
อืมอืมอืม
MSCI กับอินโดนีเซียเนี่ยมันยังไม่จบนะก็ยังดูว่า ยังอาจจะมีบางส่วนจากต่างประเทศที่จะมี inflow เข้าในประเทศเราก็แค่นั้นเองฮะนอกนั้นภาพตลาด ยังไม่มีอะไรที่เป็นข่าวเลวร้าย
ครับ
นะยังไม่มีข่าวเลวร้ายก็คงโฮไปนะครับวันนี้ตลาดไม่คึกคักมากนักนะแต่ก็โอเคก็ยังมีตัวหลายๆฝากระวังนิดนึงไอ้ที่ให้ระวังก็กลุ่มเนี่ยฮะกลุ่มพวก Home Pro Global ดูดิโอ Home ILM ชุดเนี้ยของผลการงานมันไม่ดีเพราะนั้นซื้อไปอาจจะ
อืม
ต้องรอไตรมาสต่อไปนะฮะต้องรอไตรมาสต่อ
อืมอืมอืม
ครับ
ไปครับไม่มีอะไรแล้วฮะหมดไส้หมดพุงแล้วฮะ
อืมอืม ครับผม ครับดังนั้น
กำลังไล่ผลการงานอยู่เท่านั้นเองครับมีอะไร
ช่วงนี้ควรจะเล่นสั้นหรือว่าสะสมหุ้นถือกลางยาวได้แล้วครับ
ยังฮะ คือหุ้นใหญ่ที่เราสะสมมาเนี่ยมันเป็นเม็ดเงินที่อยู่คือตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ย พอร์ตสักประมาณ 60% เนี่ยมันเป็นหุ้นใหญ่เพื่อไปรับ dividend กันแล้ว
อืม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 
นะฮะแล้วก็เหลือ 40% เนี่ย ซื้อก็ไม่ได้ซื้อแบบเล่นสั้นมากนักซื้อเป็นระดับเป็นอาทิตย์ฮะ เล่นเป็นระดับอาทิตย์
อืม
ผมยัง คือขณะนี้ในต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยไม่เห็นบรรยากาศอันนึงยังไม่เห็นข่าว กระทบแรงแต่ผมตามข่าวการเมืองในประเทศไทยค่อนข้างหนักนะฮะแล้วก็หวั่นเกรงในการเมืองในประเทศไทยที่จะมีส่งผลทำให้
ครับ
คือถ้ามันพลิก ต้องเลือกตั้งใหม่ พลิกต้องนู่นนี่หน่อยมันคงช็อตลงไปพอช็อตลงไปเสร็จแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
อืม
ผมก็ยังเชื่อว่าเป็นเหมือนเดิมนะไปเลือกตั้งใหม่ยังไงก็ พรรคที่ เขาได้รับเป็นที่สองผมก็ว่ายังเป็นที่สองอยู่อ่ะยังขึ้นมาเป็นที่หนึ่งผมว่ายังเหนื่อยอยู่
ครับ
ยังไม่สามารถทำได้เพราะฉะนั้นผมยังเชื่อว่าสุดท้ายไปแล้วเนี่ยโอเคมันอาจ จะมีการเลือกตั้งใหม่แต่การเปลี่ยนแปลงในแง่ของ คนที่ได้รับเลือกตั้งผมว่า ไม่น่าจะมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงได้นั่นความคิดผมนะอาจจะผิดก็ได้แต่ผมมองอย่างนั้นเพื่อแล้วผมก็วางวิเคราะห์ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเสถียรภาพรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นใคร1 2 1 3 4 1 3 7 1 3 8อะไรกันแล้วแต่เนี่ยมันก็ทำให้เสถียรภาพของรัฐบาลดี
อืมอืม
เพียงแต่ว่าจะเลือกใครเข้ามาเท่านั้นเอง
อืม
ครับครับครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่าเห็นได้บรรยากาศอย่างหนึ่งคือถ้าตราบใดที่ ตัวหุ้นใน 20 อันดับแรกเนี่ยใน 20 อันดับแรกเนี่ยยังเป็นหุ้นในอยู่ใน SET50 แล้วก็ยังเป็นหุ้นที่มีแนวเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าคุณเปิดใน
อืม
SET 20เนี่ยคุณจะพบว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16 7 8 9 10 20เนี่ยมีหุ้นติดลบอยู่4ตัว ติดลบ AOT บาทหนึ่งติดลบพิเทพ2บาท3บาทปตท25ตังค์
อืม
CPO 25ตังค์มันน้อยมากอ่ะ
ครับ
ครับ
คือถ้ามันติดลบที่ประมาณ 3% 4% แสดงว่าเฮ้ยทุกอย่างมันเพี้ยนไปแล้วล่ะ
อ
ไอ้สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันเพี้ยนไปแล้วเนี่ยอันนี้น่ากลัวละ
ืม ครับ
แล้วไอ้ตรงเนี้ยเราจะเห็นนะครึ่งชั่วโมงแรกของการเทรด
อืมอืม
ถ้าครึ่งชั่วโมงแรกเราเห็นการเทรดเนี่ยครึ่งชั่วโมงต่อไปตั้งแต่ 10 โมงยัน 10 โมงครึ่งมันมีเพี้ยนแดงแล้วหูแดงเยอะ นะการเมืองแน่เลยมันไม่มีเรื่องอื่นแล้วข้างนอกนะ
อืมอืม
อืม
ถ้ามันแดงเยอะและแดงหนักนะแล้วจนถึง1ชั่วโมงมันยังแดงอยู่เนี่ยผมว่าโอเคอันนะ
อืม
กำไรที่ได้มาอาจจะน้อยแต่ก็ยังได้กำไรอยู่
ครับ
อืม
เรามาจนถึงเราออกอากาศกันจน1เดือนที่ผ่านมาเราได้กำไรกันเยอะแล้วฮะประมาณ 30% เป็นต้นไปแล้วนะค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะ
อืม ครับ
แต่ ก็แล้วแต่บางท่านลูกค้าผมบางท่านนี่ไม่ขายเลยนะยังถือโฮอยู่เลย
อ
อืม
ืมโหด
นะบางท่านก็
ครับ
มาก
โอเคแบ่งครึ่งขายบางท่านก็ ยังรอแล้วก็รอซื้อใหม่นะรอซื้อใหม่แต่ตลาดตอนนี้มันยังไม่ให้
อืมอืมอืม
รอว่าผมว่ารอความชัดเจนของการเมืองให้ชัดเจนในบ้านเราอาจจะต้องใช้ ระยะเวลาอาทิตย์2อาทิตย์แต่ขณะนี้เนี่ยกำลังทำเรื่องหนึ่งก็คือพระเพื่อนนักทุนว่างมากก็ไปดูผลการงานฮะ
อืม
รายอุตสาหกรรมผลการงานบางตัวออกมาค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับก็ฝากไว้ฮะเหลืออีก5นาทีคุยกับลูกค้าเนี่ยฮะเดี๋ยวผมลาละนะไว้เจัอกันใหม่ครับโอเคครับ
ครับ คร บ สวัสดีคร
ครับ
ขอบพระคุ
ับ
สวัสดีครับ
ณครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี